สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิพามาย่างถนน Zeedijk ค่ะ ซึ่งเป็นถนนที่เป็นแหล่งรวมร้านขายสินค้าและร้านอาหารจากเอเชียเนาะค่ะเนาะถนนนี้เป็นที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่งก็คือว่าไชน่าทาวน์ของอัมสเตอร์ดัมเด้อค่ะ ถนนนี้จะมีร้านอีหยังแหน่ปะเฮาไปเบิ่งกันค่ะ ถนน Zeedijk เด้อค่ะ การเริ่มต้นของมันก็คือหม้องนี้ก็ได้หรือว่าจะไปเริ่มต้นอีกทางหนึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาเจ้ามีหยังขายแหน่ ร้าน Afhaalcentrum Het Oosten เขาเจ้าขายลูกชิ้น แล้วก็ขายเส้นใหญ่เด้อค่ะเด้อเจ้าของเป็นคนสิงคโปร์ เดี๋ยวสิพาเขาไปซื้อเส้นใหญ่เด้อค่ะเด้อ ปะค่ะย่างเข้าไปเบิ่ง มีฮอดปาท่องโก๋เด้อค่ะ Hi, a long time ago I came here to buy ก๋วยเตี๋ยว Do you still have it?
Yes.
Oh, this one, no?
Yes.
นี่ก็ร้านอาหารจีน
Daar krijg ik allemaal stukjes. Dit is balletjes gehakt, weet je wel.
โอ้ เพิ่นว่าเขาเจ้าเปิดสำหรับ ให้รับกลับไปกินบ้านค่ะ ท่านผู้ชมเห็นร้านอาหารไทยบ่คะ ร้านผัดไทยจ้า วัดนี้เป็นวัดจีนเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมาบ่ถูกก็ให้ถามเขาเจ้าก็ได้ค่ะว่า Chinese Buddhist Temple อยู่ไสเขาเจ้าก็สิชี้มาพี้เลยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เขาเจ้าปิดจ้าตรงข้ามวัดจะเป็นร้านอาหารชื่อว่าร้าน Nam Kee เด้อค่ะเด้อร้าน Nam Kee เป็นร้านดัง อันเขาเจ้ามีหลายสาขาอยู่ในอัมสเตอร์ดัม แต่ว่าสาขานี้เป็นสาขาแรกค่ะ แล้วก็เป็นสาขาที่คนรู้จักหลายที่สุด เพราะว่านักท่องเที่ยวเขาเจ้ามาเดิน เป็ดเขาเจ้าเป็นตากินบ่จ้า เป็นตากินเนาะ โอ้ยคิดฮอดเป็ดบ้านเฮาเด้ ไปค่ะย่างไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเด้อค่ะ แต่ตอนนี้เขาเจ้าบ่ทันได้เปิด มีร้านอาหารจีนอีกเนาะค่ะเนาะ ร้านอาหาร China Szechuan Restaurant ว่าซั่นว่า เป็นร้านอาหารจีน นี่เป็นร้านขายถ้วยชามนำเมื่อก่อนค่ะ ร้านขายหม้อหุงข้าวพร้อม มีอุปกรณ์การทำครัวทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ร้านนี้ก็เป็นร้านขายของชำคือกันเด้อค่ะ ก็มีร้านอาหารไทยอีกร้านหนึ่งชื่อร้านเบิร์ดค่ะ เป็นร้านดังในอัมสเตอร์ดัม นักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็นิยมชมชอบเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นร้าน snack bar เบิร์ดคือกันเด้อค่ะเด้อเจ้าของเดียวกันกับร้านอาหารเมื่อกี้
E tu da adesso fino al 15 novembre puoi stare nel tuo hotel?
Thank you. ท่านผู้ชมคะเป็นจั่งใดค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ